ต้องเอายางมาถึงไรเนาะลุงแสงเนาะโลยี่สิบบาทไปอยากขายเอามาถิ่มกันไปเลยเนาะ โอ้ยขาแข็งครับ หมวกกันน็อกมาเลยครับผมโอ้ โอ้วันนี้เขามาเบิ่งยางครับไอ้ คณะกรรมการยางครับผมสวัสดีครับลุงแสง
อ๋อสวัสดีสวัสดี
เป็นจะได้ครับยางครับผมช่วงนี้ครับ
ฮะ โอ้ยางกับโลงไหมมันมีราคาเลย
ห้วย หาโลลอยได้ปะ
ได้ได้หาโลร้อยละ
หาโลลอยโอ้ยไปหยุดอยู่เห็นยังอยู่สัน
เออ มันมีราคาเลยประมาณหาโลร้อยละ
ไอ้ลูกตูบอยู่เห็นยังอยู่ให้ว่าสิขึ้นราคายางให้ เวลาไปหาเสียงยังไงว่าโลโลละร้อยเพิ่นว่า
ต้องใส่สิไปขายไปขายอยู่ดาวอังคารก็ว่าเลยเนี่ย
ขายดาวอังคารบ่
อ่า
ตาย
ยางลงไปอีกแล้ว
ต้องแต่ สมัยไอ้ทุกมือนี่ต้องเอามาประมูลประมูลก่อนมันบ่จะมีคนมาซื้อ
อืมก็ต้องเขาเข้าประมูล
ลูกแสง
ยื่นประมูล
แต่ก่อนนี่ต้องห้ามไปขายเลยได้เลย
บัวประมูลกัน
ประมูลคือกัน
อ่า
สิมีเฒ่าแก่มารับซื้อ
อ่าเขาประมูลได้ก็มา
โลจักบาทช่วงนี้ประมาณประมาณประมาณกัน
มันนี่ก็ได้ยังมันยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่ละ
ยี่สิบบาทโอ้โห หาโลลอยตัวนี่
<laughs> หาโลร้อยยังวะ
โอ้
ยี่สิบยี่สิบสองมันก็ยี่สิบสองบาทเนาะ
ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งได้พอโลบ่
ถึงอยู่
อ้าวว่าราคาตลาดกลางมันตั้งสามสิบแปดบาทไหม นั่นนั่นก่อนนั้นไม่เคยหลายเลย
วันนี้
โอ
ตัวนี้สอง้โลอยู่นี่
เอาเอาตัวนี้ครับ
ตัวนี้สองโล
โอ้โหโหโห
ก็ได้ย่างตื่นผี
เอ อย่าย่ากันพี่เอาตัวนี้
<laughs> เขาใส่กระปุกบ่
บอกเขาเอาถ้วยถ้วยใหญ่ซ้ำนี่เลย
ตัวนี้ตัวนี้
เออเพราะว่ามันถ้วยน้อยมันขาดแจ๊
โอ้เขาท่าเขาท่า
นี่ตัวนี้เต็ม เต็มถ้วยคือแจ๊มาขายเลย รุ่นนี้ละนี่
โอ้คักคักคัก
โมเมน ล่างมองก็เอาใส่กระคูกระขวดเนี่ยกระคู
ตามตามรักนี่อยากได้ละอยากได้ยางราคาจะบาทลุง
โอ้ยยี่สิบบาทก็อยู่ได้แล้ว
ยี่สิบห้าบาทก็อยู่ได้บ่ ทุกมือนี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทถึงสิบเก้าบาทบัว สิบเก้าสิบเก้าบาทเอง
อืม
แล้ว
ว่าเอาไปขายให้บอกลุงสุเทพ
สุเทพบ่ซื้อว่าย่างถือเจ้าสุเทพบ่ซื้อ
โหมัน มันต้องไปเป่านกหวีดบอกห่านี่ โอ้ ไอเหลืออีกจักเจ้าลุงเฉพาะยางในตำบลตะเคียนเอาบ่นี่
อืมก็มันตะเคียน
แต่เหลืออีกจักเจ้ามานี่
หลายอยู่มั้งมันต้องเป็นร้อยเนาะ
เป็นรอยมาตอนนี้หอดหาสิบเจ้ายัง นอนบ่หลับนะว่าหันนี่
อาจจะถึงแล้วมั้ง
ไปนอนในอูได้ยินเสียงรถแล่นเข้าแล่นออกว่าเย้มือนี่เขามีหยังกัน เดี๋ยวก็ปืดปาดปืดปาดนะลุงแสง
มันจะถึงห้าสิบหรือเปล่านี่ เขตส่วนเฮาเนี่ยมันเป็นร้อยเนาะ
เป็นรอยมั้ย
เป็นร้อยคนเนาะร้อยเจ้า
แต่ว่าโลยี่ห้าเขาก็พออยู่ได้เห็นบ่
นี่มาอยู่ได้
อืมตอนนี้ก็บ่มีผู้ใดมาอุ้มชู้เกษตรกรได้ล่ะ เกษตรกรเศร้าให้เศร้าหน้าเด้ ฝนนี่ก็ฝนอีหลีได้มื้อนี้บ่แม่นฝนเทียมเด้เทียมเกเด้เทียมเกบ่มีครับบ่ใส่กันแล้ว
แม่นแล้วเออ วันนี้ดีแล้ว
วาสนาไอ้เกษตรกรเฮาซื่อเด้มีบุญซื่อเด้นี่ฝนตกมาให้นี่
โอ้ยไม่แล้วคนปุ๋ย
แห้งเติแห้งเติมแล้วลุงแสง อันนั้นเสียล้อบ่
คนปุ๋ยเลย
เขาคือใส่ถุงปุ๋ยมาซั่น
รถปุ๋ยตัวนี้ เขาไม่ได้คนยากหรอกเขาคนปุ๋ย
อืม ไอ้ลุงแสงเราเป็นคณะกรรมการครับผมไอ้ลุงแสงไอ้ ช่วงนี้น้ำยางไหลดีป่ะครับ
บ่บ่ไข่ไหลมันห่อน
มันมันห่อนมันแห้งแรงโดนเนาะ
แรง
เขามีหน่วยงานยังมาสนับสนุนบ่รัฐบาล
บ่มี
บ่มีเลยโอ้คือกันกับเสาไห้สนาเฮาตัวนี้
เออคือกัน
ตายจบบาดเจ็บ
<laughs> มีไปตามข่าวตามข่าวเลย
บ่บ่แม่นเขาข้าจะไปอุ้มไอ้พวก ไอ้ เจ้าสัวอยู่บ่
แต่ประยุทธ์บ่ถึงเลยเรื่องยาก
ฮะแม่นเขาไปอุ้มเจ้าสัวอยู่บ่
จากบ่ฮู้
อุ้มคนรวยมั้งคนจนเขาบ่อุ้มดอก
แต่ประยุทธ์บ่เรื่องยากบ่เถื่อเนาะ
ยังเหลือย่างพอเลย
<laughs>
บ่ถามหาเลยเนาะ
มีความสามารถใดๆเนาะ
นี่ได้ขั้นนี้ไหมเนาะ แม่นบ่
อันนี้เขามักเอาเขาบ่เนี่ย
แม่นแท้
ข้างหลังรถตะพูมมั้งเนี่ย พวกคนยากมากข้างหลัง
ย่างแค่อะไร อีกแล้วขั้นหนึ่งครับผมเสียภูมิครับ เถ้าแก่ย่างคือกันตอนนี้ เอาลงครับผมท่านคณะกรรมการมื้อนี้คือให้คณะกรรมการให้งานหนักแท้
เพ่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 
เอามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มามามาก็มาก็มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่ปลาเข็ง
มาอีก
เท่าแก่ปลาเข็ง มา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 
พ่อพ่อ มี มีปลาเค็งอีกบ่มีปลาเค็งอีกบ่
มีปลาเข็งอีกไหมครับ
อ่าปลาเค็งมาขายได้ไหมเนี่ย
มีปลาเข็งไหมครับ
เอาปลาเค็งมาขายน้ำ
ปลาเค็งมีมี
อ่า
วันนี้จะเอาเอาเอาโลเท่าไหร่ครับนี่
โลละร้อยยี่สิบครับ
โลร้อยยี่สิบไปบอกไอ้ตูบนะครับ
บ่สนใจอยากได้ลูกราคาลอยไปแล้ว
ฮะไปบอกพี่ตูบนะ
ไหนกันเร็ว
โลร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาน้อง
อย่าเพิ่งบนตกกระสีบนดอกซ้ำนี่ ต้องตกแต่วันนี้จะมือน้อยจะมีตกบัดนี้
ช่วงในยางราคาก็ถือครับผมพี่น้องทุกคนครับผมถือว่าแย่ครับผม
มีตกที่หนาว่าจ้างกู
วันนี้โลยี่สิบห้าบาทป่ะ บ่ได้
ถึงยี่สิบบาทแต่ยังไร
ยี่สิบบาทโอ้
ก็เกินยี่สิบสองบาท
มันสิได้พ่อค้าไป ไอ เที่ยวขาของกะหรี่บ่
ไม่นี่ว่า
เอ้า
ถ้าไม่ใส่เด้อนี่เขาบ่เอาได้นี่
เขาเอาได้หนิเอาออกเลย
เขาบ่เอาได้นี่
ขี้ยางมันหล่นใส่เด้เวลากรีดบ่ได้เก็บออก
ต้องเก็บออก้
โอ ที่ไหนคือเก็บเก็บออก
ปลาตัวเดียวนะวัวของ
อยากได้ไลฟ์บ่เสียพุ่ม ฮะ
ว่านั่นเปลือกไอ้ขี้ยางเวลาแกะออกจากขนาดนะ
อ๋อ
ที่บอกเลยอย่าไปให้มันอย่าอย่าไปลง เขาเขาว่าได้นี่ว่าเออ
อู้ไลฟ์ได้นี่ไลฟ์ได้นี่เอามานี่มานี่เอาไปทางไฟ
เจ้าปุ่นเขาบ่ซื้อเลยได้อยู่กลุ่มปุ่นเขาให้เอาออกเลยกลับคืนเลย
มันหนักอยู่บ่
มันก็บ่หนักแล้วมัน
แต่เอาไปบดไปเลยเนาะ
มันหัก
มันมีเศษไหม
มันเสียใหม่เนาะ อันนี้เจ้าหมูเขาเสียก็เขาสิเสียไปเสียเป็นกลุ่มเลยเลย กันราคาโตราคาตกเบิดเลย
อืม
แต่การกับปลาตัวเดียวเราบนของนะ
อืม
ส่วนนี้ก็กันมีเสียใหม่เขาตีรวมเลย
ครับครับ ไม่แน่แหละ
ไม่แน่คือหมองอันแหล้ว
<laughs>
โอ้ยระวังฝนตกใส่เด้อนี่ บ่เขียนบ่เขียนป้ายกระดาษให้เขาหน่อยเว้ยพวกป้ายนี่นะเขา
มันหายยังวะไปหาอันนี้เต็มอยู่
พุ่นเขียนทำไมอะไรเต็มอยู่
เฮ้ย
เจ้าพุ่นพุ่น
ว่าไปพลาสติกนี่ไหม
นี่ว่าปลาติ๊กว่าพุ่นที่พุ่นก็มีที่จริงหน้าลัง บ่ได้ว่าต้นมากก็ลบออกขาออกเอาเอาเลย
เนี่ย
เอามามื้อนั้นจะเป็นร้อยเลย ปาดปาดไว้จังซี่
ช่วงนี้เขาอ่าพี่น้อง
มันอยู่โรงโรงไก่โรงไก่
สวนยางก็เอายางมาทิมไว้อยู่นี่ครับผมทิมไว้อยู่ศาลากลางครับผม
อยู่กันไม่อยู่ มันต้องใส่กับ
เอายางมาทิ้ง
นี่ว่ามื้อแรกครับฝนตกหรือว่า ตกใส่ดีละพุ่มเนี่ยฝนตกเสีย เนี่ยถ้าซื้อบ่ได้เนี่ย นะยามสั่งขนมใส่บาตรก็ ขนมเขาใส่ โอ้ขอหลายยี่สิบห้าบาทก็อยู่ได้นะบาทเฮา
เบิ่งครับ ยี่สิบห้าบาทก็อยู่ได้ครับผมไอ้เพิ่นเพิ่นขอว่ายี่สิบห้าบาทก็ก็อยู่ได้
บ่ได้เพิ่นยี่สิบห้าบาทบ่เทื่อ
อืม บ่จำเป็นต้องไป ร้อยหนึ่งกันวะลุงแสง
บ่บ่
ยี่สิบห้าบาทสองไอ้สี่โลร้อยก็อยู่ได้ครับผมลุงแสงวะ
ยี่สิบห้าบาทอยู่ได้ ยี่สิบห้าบาทมันก็สี่โลร้อยเนาะตัวนี้ตัวนี้มันห้าโลร้อยพุ่นเนาะ
เห็นไหมแล้วขั้นหนึ่งครับผมพี่น้องเอามาถิ่มอีกแล้วขั้นหนึ่ง
นี่เหรอ ที่หน้าที่หน้าลัง
แห่กันมาสองขั้นครับผม ได้เต้นสิบล้อวะนี่เมื่อนี้
อันหนึ่งมันใช้ ที่เบ็ดตันว่า เก่าตันมันใช้เก่าตันเก่าตัน
เอาถอยมาถอยมา วันนี้พี่น้องเรามากันเยอะครับ เอา ยางพารามาทิ้งเพื่อรอประมูลครับผม
ตะหวังใช่หรอตะหวังตัวนี้ของตะหวัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ยางครับผมยางทะล่องเอา เอาพากันนำมาถิ่มไปกันแซวๆเลยครับผมพี่น้อง เผื่อรอประมูลครับ ตอนนี้โลละยี่สิบบาทครับผมมาทางสมัชชาบ้านตะเคียนเป็นว่า สมัชชายางพาราขอโลละยี่สิบห้าครับอืม อ่ะสู้ๆกันไปพี่น้องเกษตรกรทุกผู้ทุกท่านครับผมจะได้ก็ขอให้ได้ราคาดังใจครับผม มุดจากรัฐบาลสุดนี้แล้วก็ น่าจะมี คนเล็งเห็นรัฐบาลเล็งเห็นครับผม ถึงราคาครับ เพชรไว้ใส่ในประเทศก็ได้ครับผม คันอยากให้ยางราคาแพงคันนั้นผมเป็นนายกนะ ผมสีเฮ็ดให้ยาง ไว้ใส่ในบ้านเฮาให้มีราคาครับ อ่ะ นี่ครับผม อ่ะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาว อันนี้ครับผมขอให้ ได้สมหวังดังใจครับผมมื้อนี้ฝนก็มาซอยครับผมบ่แม่นฝนเทียมครับ เป็นฝนแท้ถ้ารองเอามาจากตันครับผม บ่ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกเดี๋ยวยางก็มีราคาแพงครับ ปีนี้ ปีนี้อดเอาก่อน รอไปเบิ่งก่อนว่าสิอยู่ได้จักน้ำ <laughs> อ้าวครับพี่น้องมาอีกแล้วครับผมมาขี่ยางแห่กันมาอีกแล้วครับพี่น้อง เต็มรถแล้วครับผมเต็มรถเลย หักเลยแห้งหักแห้งเลยครับ ซาเล้งครับพ่อซาเล้งครับผมโอ้ยคักคักคัก เอาเอาเอาเข้าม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 า หลายแห่งครับช่วงนี้ครับพี่น้อง จะได้ก็ช่วยอุ้มราคายางพารานะครับชาวบ้านตำบลตะเคียนไม่ไหวแล้วครับผม แห่อย่าเอายางมาทิ้งกันครับ เพื่อรอราคาคนประมูลครับผม <laughs> อ่าบ้านตะเคียนเขาสิประท้วงไงครับผมวันนี้ ครับผม บ้านตะเคียนเขาจะประท้วงใหญ่นะครับ แห่เอายางมาทิ้งกัน เขาว่าเขาจะเอายางนี่ว่าง เลี่ยงไว้ครับ ซาเล้งโอ้พ่อไปแหลกเราอยู่ซาเล้งวัดตัวนี้ ซาเล้งเอาเขียนว่าวัดทางใหม่เนาะ โอ้
ถ้าเหล็กวัดพุทธขามันขีดจด
<laughs>
ซื้อมาสามพัน
วัดท่าไม้วะสันนะ <laughs> ให้ตะเกียบไปมานะ ฮะ
ฮะ
ตะเกียบไปมาวะ
โอ้ยเขามาก่อนกูอีก เสือใน
ตาว่าผู้ใดเอายาไปที่เฮือน
อาจะได้ก็ฝากฝากครับผมพี่น้องเอ้ย
ตาสาว่าผู้ใดเอายาไป
ชาวบ้านได้ใส่หมวกกันน็อกมาเผื่อเอายางมาถิ่มครับผมไปกันน็อกยางราคาช่วงนี้โลยี่สิบครับผม อืมเก่าก็ราคาถึกยางก็ราคาถึก สินค้าเกษตรราคาถึกหมดครับ อุ้ม สู้ๆกันไปครับผมต่อไปครับผมอีกบดนครับพี่น้อง พี่ จากปลาได้นี่ปลาได้นี่ ของปลาลัด อ๋อของปลาลัดบ้าน พูดบ่บ้านนั่น
ทับทิม
ทับทิมจากไรนี่ โอ้สิบสี่ไรคือไรอันนี้แท้
บ่ได้ขายงวด
อืม
งวดผ่านมาบ่ได้ขาย
มีแต่เถ้าแก่ยางเลยครับช่วงนี้เถ้าแก่ยางหลายแห้ง
โอ้ยอยากเปิดยังไงเดี๋ยวที่เราล้อมมา
<laughs> ที่กี่ต้มมาเลยเนาะยางเนาะ โอ้ ให้ให้ยางมันสูบไหม
คนบ่ย่างง่ายไม่เห็นย่าง